โนนสัก
สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุขคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาทนะคะ ตอนนี้เรามาถึงหน้างานแล้วนะคะ แต่ว่าเราต้องไปกลับรถมานะคะ
แม่น
ไปกลับรถมันอยู่ฝั่งพุ่นค่ะพี่น้องนะคะเราก็เลยต้องไปกลับรถ ทางกลับรถไกลบ่
ไกล
ปาดหม่องกลับรถคือไกลคักแท้ก็จะตามดากรถคันนี้ไปเนี่ยค่ะพี่น้อง แต่ว่าเป็นคนละหม่องเด้แต่ว่าตามดากไป ลุ้นว่าพี่น้องก็จะได้พรหม่องกลับรถง่ายบ่นี่มื้อนี้บัตรจักบาทมีบัตรบ่
มีอยู่ ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเด็กสี่สิบ
ผู้ใหญ่เยอะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ร้อยหนึ่งเด็กสี่สิบ
แม่น
บัตรหน้างานคืนนี้นะคะว่ามันคือหลุมหลาย แต่มันก็จะเป็นโคโลเคเลกล่องสั้น มันหลุมหรือว่าทางมันต่างระดับ
ก็สิหลายอย่างตั่ว
แม่นบ่นี่ไงสิพ้อแล้วหม้องกลับรถ วิวสวยมาก
รถทุกคันเขาเจ้ามาฮอดเบิดแล้วเดะ มาตั้งร้านแล้วจักมันฮอดไสแล้วบุ
อืม
ไปเบิ่งความไวของปีศาจของทีมงานเพิ่น
เป็นแบบว่าฟีลภูเขาเนาะ
ภูเขาอ้อม
มีภูเขามี
อ้อมจังหวัด งานก็เพิ่นจ้าง เพิ่นจ้างทุกปี
อืม
เซ็นสัญญาสิบปี
เอาติ
แม่น
แสดงว่ามาเล่นนี่ตลอดเดะน่ะเนาะ
แม่น มาเล่นตลอด
นี่พี่น้องสิมีวัดหนึ่งหม้องภูเขาหม้องนี้นี่สวย วัด
บัดนี้ขี่เข้าไปในวัดแล้วก็หาหม้อง
วัดนิคมพัฒนาราม
แม่น
ตำบลลำนาลาย
เออ
อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรีนะคะ
แม่นครับ
บัตรหน้างานผู้ใหญ่ร้อยหนึ่งเด็กน้อยหกสิบ
สี่สิบ
โอ้เด็กน้อยสี่สิบอันตัวก็ได้เว้าเว้าไปเรื่อยๆ
บรรยากาศก็ครึ้มครึ้ม ตอนนี้เราก็สิบเอ็ดโมง
บรรยากาศก็ครึ้มๆบ่มีแดดนะคะ
สิบเอ็ดโมงยี่สิบสามนาที
สิบเอ็ดโมงยี่สิบสาม
มีเวลานอนหลายเอง มื้อแลงสอดแจ้งนำกันครับเมื่อคืนเป็นอั่นทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ ว่าสิมาเล่นนำว่าสิขี่รถให้มันฮอดบ่ฮอดซ้ำนอนอยู่จัตุรัสชัยภูมิ
ก็เลยบ่ได้เบิ่งซ้ำ
บ่ได้เบิ่ง มันเมื่อยเนาะจักสิว่าจั่งใด มันก็เทิงอากาศดีพร้อมมันก็อยากนอน
มันเป็นโน่นภูเขา ภูเขาเยอะมากเลยสวยมากเลยพี่น้องมันสิมีวัดสิเพิ่นสิมีวัดทางพุ่น มันแนมบ่เห็น ต้นไม้
บ่รู้ว่าเพิ่นนั่นจั่งใดเดะ
ถึงแล้ว
มีป่าอ้อย ขี่เข้าไปในวัดนั่น
ไอ้บาดว่าเคยมาแม่นบ่
วัดนิคมพัฒนาราม วันที่สี่
อ้าวหมอลำสองคณะสมัยตัวนี้แม่นบ่
แม่น
แล้วก็รถแห่
ใจเกินร้อย ถึงแล้วนะ
ตักไข่การกุศล ก็ตักไข่บ่บัดนี้
ตัดซุมื้อนั่นล่ะ แต่ว่าเวทีอยู่ไสวะ เพราะว่าตอนนั้นจำได้ว่าสิบปีคืนหลัง มากับ อ่า
ก็สิอยู่หม้องเก่าลานทางหลังวัดมั้ง
มากับหมอลำอั่น
เอ้อนี่เด้นี่รถบัสเพิ่นจอดนี่
แม่นอยู่รถบัสจอดนี่
รถบัสจอด
เวทีซิเดะ
ตอนนี้เราทำการหาเวที เวทีปกติตั้งทางหน้าแหละมั้งแม่นบ่ มันเป็นลาน คือจั่งเขาเจ้าถ่ายรูปมุมสูงให้เราเบิ่งอยู่แล้วแม่นบ่ที่แรกน่ะ ตอนนี้ ตอนนี้หาเวทีแล้วพี่น้องหาบ่พ้อ <laughs> มีเด้งดึงพร้อมสไลเดอร์
เราต้องย่างเข้าไปบ่
อาจจะใช่
ย่างเข้าไปถ่าย เอาเด้เวที
จอดอยู่นี่แล้วก่อน นี่นี่พี่น้องไป <laughs> ไปหน้างานนะคะ ผู้ใหญ่หนึ่งร้อยเด็กสี่สิบ มันกำลังตั้งหัน
มาลม
ป๊าดล่มไหม มือแรกนี้
จะนอน
เตรียมเสื้อแขนยาวไว้เลยพี่
หนาวคักแท้แลง เพิ่นพยายามอิหยังบ่
เมื่อคืนขาจ้างหลายมันว่าตื่นเช้ามามันเช้าอยู่ นั่นแม่นผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ยปวดขาเสีย นอนหลายปวดบ่เนาะปวดขา <laughs> เฮ้ยส่งเย็นคือสวยแท้ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่นกัน ซ้ำหมอลำเลยเด้พี่น้อง
จักนาทีแล้ว
หกนาทีฟาดไอมอเตอร์ไซค์ไหม ของเฮาเด้นี่เนาะ สีเขียวแม่นั่นน่ารัก เขาน่ะ
พู้นเพิ่นได้โครงแล้ว
ได้โค้งแล้วแม่น
ปาด
เพิ่นหันหน้าไปทางใด
ลองไปทางพู้น
หันหน้าหาเด้งดึงบ่ ป๊าดเบิ่งทางเป็นร่อง ทางมันเป็นร่องนะทุกคน เราก็จะเดินตามร่องมันนี่แหละไปนะคะ ปาดขาสั่นแฮง ขาสั่น ขาเคียงเข้าไอ้บาดเลยอ่ะ ร่อง <laughs> แม่นขาไอ้สั่นหรือว่าร่องมันสูง
มันก็สิทั้งสองอย่างตั่ว
<laughs> โอ้ แสดงว่าเราต้องย่างเข้ามาเด้เนาะ
เบิ่งก่อนว่าหลังร้านมีที่จอดบ่
ป้า
เด้ตักรถ
โอ้นี่ไงตักไข่ปลา รถแห่มื้อนี้บ่คือมื้ออื่น
เอามื้อนี้แหล้ว
อ๋อแม่นบ่ สิถ่าถ่ายรถแห่แล้ว อาบน้ำก่อน ถ่ายถ่ายคลิปนี่แล้วไปหาอาบน้ำก่อนเด้อพี่น้อง
โอ้ ห้องน้ำอยู่ข้างหลังพอดี
เพิ่นกำลังตั้งร้าน
ห้องน้ำอยู่ข้างหลังพอดี
แต่ว่าเราต้องหาหม้องจอดละ มาทางหลังบ่ได้
ก็สิพู้นแหล้ว
แม่นอาบอยู่พู้นแหล้ว ไปสิมาอาบอยู่นี่เนาะบ่ย่างมาดอก
สรุปแล้วจอดรถข้างนอก
<laughs> นายแบบนี้บ่คือแท้ เพิ่นกำลังตั้งร้านค่ะ ไป
บ่ทันได้เที่ยงอยู่
หน้างานก็สิประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนเด้อค่ะ
มีรถฮอดเร็วอยู่เดะ
อืม ฮอดแล้วล่ะเนาะอุตส่าห์จอดนอนได้นี่ ไป มันสิไปอาบน้ำ เอาค่ะพี่อันพี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเดี๋ยว ช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาทก็ขออนุญาตพา ทุกคนนะคะไปอาบน้ำก่อนเด้อโอ้พาทุกคนไปอาบน้ำพะนะ <laughs> หนูขอ หนูขออนุญาตพี่น้องไปอาบน้ำก่อนเด้อค่ะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เดี๋ยวจะได้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณและสวัสดีค่ะ